สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราจะมาทำขนมปังโฮลวีทไส้กรอกกันค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะก็จะนุ่มนะคะไม่แพ้กับตัวที่เป็นขนมปังอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากนะคะเราจะใช้แป้งโฮลวีทแบบละเอียดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผสมกับแป้งขนมปังนะคะ อีก หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็ยีสต์นะคะ วันนี้ใช้ยีสต์หวาน เจ็ด กรัมนะคะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วเราก็จะผสมให้ส่วนผสมกระจายตัวเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำค่ะ หรือจะเป็นนมสดก็ได้นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะคะ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ให้เพื่อนๆขยักไว้สัก สิบ กรัมนะคะ เหลือเอาไว้เผื่อว่าแป้งเนี่ยมันจะแฉะเกินไป เพราะว่าแป้งแต่ละยี่ห้อแต่ละครั้งเนี่ยบางทีความชื้นมันจะไม่เท่ากันนะคะ พอแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนก็เติมเนยสด แล้วก็นำไปนวดได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เครื่องนวดนะคะ ก็ถ้าเราเป็นใช้เป็นพวก KitchenAid ก็สามารถใช้ speed กลางๆได้นะคะ เพื่อเป็นการถนอมเครื่อง ทำการนวดนะคะ จนกระทั่งเนื้อแป้งเราเนี่ยขึงเป็นฟิล์ม แล้วก็ไม่ติดโถไม่ติดมือนะคะ เหมือนอย่างตัวในคลิปที่แสดงให้เห็นนะคะ ก็คือจะได้ดึงเป็นฟิล์มบางๆ พอเราได้เป็นฟิล์มเสร็จแล้วเราก็จะทำการพักแป้ง สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้แป้งเนี่ยได้ขยายตัวให้กลูเตนเนี่ยได้ทำงานนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาตัดแบ่งเป็นขนาดตามที่เราต้องการนะคะ วันนี้เราจะตัดขนาด ห้าสิบ กรัมค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆจะตัด สี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ หรือว่าเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามขนาดไส้กรอกของเพื่อนๆก็ได้นะคะ พอเราตัดแบ่งได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้ว เราก็นำมาปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ แล้วเราก็พักแป้งอีกประมาณ สิบห้า นาที การพักแป้งอีก สิบห้า นาทีเนี่ยก็จะช่วยเรื่องเวลาเรารีดแป้งเนี่ยแป้งก็จะไม่สปริงตัวหดกลับมานะคะ ง่ายต่อการขึ้นรูปแล้วก็ง่ายต่อการห่อไส้กรอกของเราด้วยค่ะ เวลาเราพักแป้งนะคะ ก็ควรจะใช้พลาสติกนะคะ หรือผ้ามาคลุมแป้งโดของเรานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งโดเนี่ยแห้งหรือแข็งนะคะ พอหลังจากที่เราพักแป้งครบ สิบห้า นาทีแล้ว เราก็นำแป้งเนี่ยมารีดให้เป็นแผ่นยาวนะคะ วางไส้กรอกลงไปแล้วก็พันม้วนเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ วางบนกระทงฟอยล์นะคะ ขนาดที่เพื่อนๆมีค่ะ อาจจะเป็นเบอร์ สามสองหนึ่งเก้า ก็ได้ หรือ สามสองสองศูนย์ ก็ได้นะคะ จัดเรียงลงไปให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราทำครบทุกชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะทำการพักแป้งให้ขึ้นเป็นประมาณ สอง เท่านะคะ หรือใช้เวลาในการพักแป้งอยู่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เราพักจนกระทั่งแป้งเราขึ้นเป็น สอง เท่าแล้วนะคะ ก็นำไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ นานประมาณ สิบสามถึงสิบห้า นาที โดยใช้ไฟบนไฟล่างนะคะ อบเปิดพัดลมหรือว่าไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ พอขนมสุกแล้วก็นำออกจากเตาค่ะ ทาด้วยนมข้นจืดก็ได้นะคะ หรือว่าจะทาด้วยเนยสดก็ได้ หรือไม่ทาเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้ขนมปังโฮลวีตเนื้อนุ่มๆเอาไว้รับประทานแล้วนะคะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ ไม่ยาก แล้วก็ถ้าติดขัดตรงไหนสามารถถามไว้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะกลับมาตอบคำถามให้ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ